ขั้นตอนการใช้งานบัตรเงินสดนะครับ ที่ลูกค้าทำการเติมเงินเข้าบัตรแล้วนะครับ ในส่วนนี้อ่าผมจะลองเลือกเป็นรับชำระ พอมาอยู่หน้ารับชำระแล้วนะครับ ตรงนี้ให้สามารถคีย์เลข member ลูกค้า หรือเป็นรหัสบัตร member ลูกค้า ซึ่งของผมเมื่อกี้เป็น เอ็ม เอ็ม ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ กด enter ระบบจะดึงข้อมูลมาแต่แสดงชื่อนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับผม แต้มที่มีจำนวนเงินที่มีอยู่ในบัตรนะครับผม เสร็จแล้วให้เราเข้าไปที่บันทึกรับชำระได้เลยครับ ตรงนี้ให้มากดในส่วนของเมนูที่ เจ็ด ครับ บัตรเงินสด กดเลือกเลย พอเลือกเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย ระบบจะแจ้งว่ามูลค่าในบัตรที่เป็นบัตรเงินสดเนี่ย มีมูลค่าเงินสดอยู่ข้างในเท่าไหร่นะครับ ยอดชำระก็คือจากตรงนี้ระบบจะจับจากราคาขายสินค้ามาให้เลยนะครับ และจะบอกว่าคงเหลือมูลค่าในบัตรเท่าไหร่นะครับผม ตรงนี้สามารถกดบันทึกรับชำระได้เลยครับผม อ่าโอเค เมื่อบันทึกเสร็จแล้ว ตรงนี้ให้กลับไปดูในส่วนของสมาชิกคนนี้เมื่อชำระเมื่อกี้บัตรมีมูลค่า ห้าร้อย บาท ชำระไปแล้วนะครับ มูลค่าในบัตรจะคงเหลือเท่าไหร่ ให้เรากลับมาดูในส่วนตรงนี้ได้นะครับผม เอ็ม เอ็ม ศูนย์ศูนย์สอง ครับ โอเค เลือกเข้ามา โอเค เมื่อกี้ชำระสินค้าไป สองร้อยหกสิบ จะเหลือ สองร้อยสี่สิบ ครับ อันนี้คือขั้นตอนการใช้งานบัตรเติมเงินของสมาชิกเมื่อเวลามีมามีการมาชำระสินค้านะครับผม